ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าจะมีอาชีพนี้อยู่บนโลกใบนี้จริงๆ และที่นี่คือบ้านนาเพีย เมืองผาไซ แขวงเซียงขวาง สปปลาว หนึ่งในพื้นที่ที่มีการสู้รบและทิ้งระเบิดอย่างดุเดือดในสมัยสงครามเวียดนาม ว่ากันว่ายุคนั้นการจะหาไม้สักท่อนยังหายากกว่าระเบิดสักลูก ไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอแต่ลูกระเบิดที่เป็นขยะของสงคราม และขยะสงครามนี้ก็ยังฆ่าชีวิตผู้คนชาวลาวอีกมากมาย แม้ภายหลังสงครามจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม เพราะเหตุนี้เองที่ลูกระเบิดหาได้ง่าย ชาวบ้านเลยต้องปรับตัวและใช้ประโยชน์จากมันแทน โดยการเก็บมาแปรรูป แยกส่วนที่เป็นเหล็ก เอาไปทำเสาบ้าน เสายุ้งข้าว และส่วนที่เป็นตะกั่วก็นำมาหลอมขึ้นรูปใหม่ ในแม่พิมพ์ไม้ที่สร้างขึ้นมาเอง พิมพ์ออกมาเป็นรูประเบิด รูปดาว และช้อน เพื่อให้เข้ากับประวัติความเป็นมาของมัน นำมาขายต่อเป็นของที่ระลึกให้กับเหล่านักเดินทาง และของที่ระลึกเหล่านี้ก็เล่าเรื่องราวของตัวมันได้ดี แบบไม่มีที่ติเลยครับ